สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับสื่อการสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป สอง นะคะ เรื่องการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งพัน ค่ะ โดยนางสาวจุฑามาศ แกล้วทนงค์ค่ะ หรือว่าครูไม้นั่นเองค่ะ การบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งพัน มีด้วยกันสองรูปแบบค่ะ การบวกตามแนวตั้งและการบวกตามแนวนอน การบวกตามแนวตั้งมีด้วยกันสามวิธีนะคะนักเรียน วิธีที่หนึ่งหาผลบวกโดยเขียนจำนวนในรูปกระจายค่ะ วิธีที่สองหาผลบวกโดยใช้ตารางหลักค่ะ และวิธีที่สามนะคะ หาผลบวกโดยใช้วิธีลัดค่ะ เดี๋ยวครูไมค์จะยกตัวอย่างแต่ละวิธีให้นักเรียนดูกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะ หาผลบวกโดยเขียนจำนวนในรูปกระจายไม่มีทดค่ะ โจทย์ตัวอย่างนะคะ สามร้อยยี่สิบสอง บวกกับ สี่สิบห้า ค่ะ กระจายจำนวนนะคะ สามร้อยยี่สิบสอง กระจายได้เป็น สามร้อย บวก ยี่สิบ บวก สอง สี่สิบห้า สามารถกระจายได้เป็น สี่สิบ บวก ห้า นำสองจำนวนที่เรากระจายมาบวกกันนะคะนักเรียน สอง บวกกับ ห้า มีค่าเท่ากับ เจ็ด ยี่สิบ บวก สี่สิบ เท่ากับ หกสิบ ค่ะ สามร้อย ไม่มีตัวบวกนะคะ นักเรียนสามารถดึงลงมาได้เลยค่ะ แล้วนำจำนวนที่เรากระจายมาบวกกันนะคะ เท่ากับ สามร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ดังนั้น สามร้อยยี่สิบสอง บวกกับ สี่สิบห้า เท่ากับ สามร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ค่ะ สำหรับวิธีที่หนึ่งนะคะ ข้อที่สองจะเป็นแบบมีทดนะคะ โจทย์ตัวอย่างนะคะ สี่ร้อยสี่สิบเก้า บวก หนึ่งร้อยสามสิบหก ค่ะ กระจายจำนวนนะคะ สี่ร้อยสี่สิบเก้า สามารถกระจายได้เป็น สี่ร้อย บวก สี่สิบ บวก เก้า ค่ะ ตัวที่สองนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบหก นะคะ สามารถกระจายได้เป็น หนึ่งร้อย บวก สามสิบ บวก หก ค่ะ นำสองจำนวนที่เรากระจายมาบวกกันนะคะ เก้า บวกกับ หก เท่ากับ สิบห้า ค่ะ นักเรียนวาง สิบห้า ลงไปเลยนะคะ ต่อไปหลักสิบนะคะ สี่สิบ บวก สามสิบ เท่ากับ เจ็ดสิบ ค่ะ นักเรียนวางให้ตรงกับหลักสิบนะคะ ต่อไปหลักร้อยนะคะ สี่ร้อย บวกกับ หนึ่งร้อย เท่ากับ ห้าร้อย ค่ะ วางให้ตรงกับหลักร้อยนะคะ สังเกตไหมคะว่าหลักหน่วยของเรามีอยู่ สิบห้า เพราะฉะนั้นให้นักเรียนนำหนึ่งเนี่ยไปทดที่หลักสิบค่ะ จะกลายเป็น ห้าร้อย บวก แปดสิบ บวก ห้า เท่ากับ ห้าร้อยแปดสิบห้า นั่นเองค่ะนักเรียน ดังนั้น สี่ร้อยสี่สิบเก้า บวก หนึ่งร้อยสามสิบหก มีค่าเท่ากับ ห้าร้อยแปดสิบห้า ค่ะ หาผลบวกโดยใช้ตารางหลักค่ะ แบบไม่มีทดนะคะ ค่ะ จากรูปตารางหลักให้นักเรียนดูสีเหลืองก่อนนะคะ ตารางหลักสีเหลืองมีหลักร้อยด้วยกันสอง หลักสิบ สี่ หลักหน่วยหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นคือจำนวน สองร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ ต่อไปสีน้ำเงินนะคะ ตารางหลักร้อยมีด้วยกันสาม หลักสิบ หนึ่ง หลักหน่วยเจ็ดค่ะ ก็คือจำนวน สามร้อยสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนนำจำนวนทั้งสองจำนวนมากระจายตามหลักนะคะ โดยแยกออกเป็นหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยค่ะ หลักร้อยก็จะเป็นสอง หลักสิบก็คือสี่ หลักหน่วยก็คือหนึ่งค่ะ จำนวนที่สองนะคะ หลักร้อยคือสาม หลักสิบคือหนึ่ง แล้วก็หลักหน่วยคือเจ็ดค่ะ นำทั้งสองจำนวนมาบวกกันนะคะ โดยบวกทีละหลักค่ะ เริ่มจากหลักหน่วยนะคะ หนึ่งบวกกับเจ็ดเท่ากับแปดค่ะ หลักสิบ สี่บวกกับหนึ่งเท่ากับห้า หลักร้อย สองบวกกับสามเท่ากับห้าค่ะ ดังนั้น สองร้อยสี่สิบเอ็ด บวก สามร้อยสิบเจ็ด เท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ไปนะคะ วิธีที่สอง การหาผลบวกโดยใช้ตารางหลักแบบมีทดนะคะ จากตารางหลักนะคะ ให้นักเรียนดูสีน้ำเงินก่อนนะคะ มีตารางหลักร้อยด้วยกันสอง หลักสิบ สอง แล้วก็หลักหน่วยแปดค่ะ ก็คือจำนวน สองร้อยยี่สิบแปด นั่นเองค่ะ ต่อไปสีเหลืองนะคะ มีตารางหลักร้อยสอง ตารางหลักสิบ มีอยู่ด้วยกันเจ็ด แล้วก็ตารางหลักหน่วยมีอยู่ด้วยกันแปดค่ะ ก็คือจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะ ให้นักเรียนนำทั้งสองจำนวนนะคะ มากระจายตามหลักเลยค่ะ ก็จะแบ่งออกเป็นหลักร้อย หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยนะคะ จำนวนแรกก็กระจายได้เป็น สอง สอง แปด จำนวนที่สองก็จะกระจายได้เป็น สอง เจ็ด แปด ค่ะ ให้นักเรียนนำมาบวกกันโดยเริ่มบวกจากหลักหน่วยนะคะ แปด บวกกับแปด เท่ากับ สิบหก ค่ะ ได้ สิบหก นะคะ ให้นักเรียนวางเลขหกลงไปในช่องหลักหน่วยนะคะ ส่วนเลขหนึ่งให้นักเรียนนำไปทดในช่องหลักสิบค่ะ ต่อไปนำหลักสิบมาบวกกันนะคะ เจ็ด บวกกับสองได้เก้า แล้วก็ให้นักเรียนบวกหนึ่งที่เราทดไว้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจะกลายเป็นสิบค่ะ ให้นักเรียนวางเลขศูนย์ลงไปในช่องหลักสิบค่ะ แล้วก็นำหนึ่งไปทดในช่องหลักร้อยนะคะ ต่อไปให้นักเรียนนำในช่องหลักร้อยมาบวกกันนะคะ สองบวกสองเท่ากับสี่ บวกกับหนึ่งที่เราทดไว้นะคะ ก็จะกลายเป็นห้าค่ะ ดังนั้นนะคะ สองร้อยยี่สิบแปด บวกกับ สองร้อยเจ็ดสิบแปด จะมีค่าเท่ากับ ห้าร้อยหก ค่ะ วิธีที่สามนะคะ หาผลบวกโดยใช้วิธีลัดแบบไม่มีทดนะคะ หกร้อยสิบเก้า บวก หนึ่งร้อยสิบ นะคะ ให้นักเรียนวางตัวเลขให้ตรงหลักค่ะ หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย หลักสิบตรงกับหลักสิบ และหลักร้อยตรงกับหลักร้อยนะคะ แล้วให้นักเรียนนำจำนวนมาบวกกัน โดยเราจะบวกทีละหลักเริ่มจากหลักหน่วยนะคะ เก้า บวกกับศูนย์ มีค่าเท่ากับ เก้า หนึ่ง บวกกับหนึ่ง มีค่าเท่ากับสอง หก บวกกับหนึ่ง มีค่าเท่ากับเจ็ดค่ะ ดังนั้นนะคะ หกร้อยสิบเก้า บวก หนึ่งร้อยสิบ ก็จะเท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ค่ะ เป็นวิธีที่สามนะคะ การหาผลบวกโดยวิธีลัด อันนี้เป็นแบบมีทดนะคะ โจทย์ตัวอย่างก็คือ สามร้อยหกสิบห้า บวกกับ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ค่ะ ให้นักเรียนวางเลยนะคะ สามร้อยหกสิบห้า บวกกับ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก โดยวางให้ตรงหลักนะคะ หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย หลักสิบตรงกับหลักสิบ และหลักร้อยตรงกับหลักร้อยค่ะ เราจะเริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อนนะคะ ก็คือ ห้า บวกกับ หก นั่นเองค่ะ ห้า บวกหก ห้า บวก หก นะคะ ได้ สิบเอ็ด ค่ะ ให้นักเรียนวางหนึ่งลงไปข้างล่างนะคะ แล้วก็นำหนึ่งอีกตัวหนึ่งไปทดไว้บนหลักสิบค่ะ ก็คือไว้บนเลขหกนะคะ ต่อไปเป็นการบวกหลักสิบค่ะ หก บวกกับ เจ็ด ได้ สิบสาม นะคะ บวกหนึ่งข้างบนที่เราทดไว้นะคะ ก็จะกลายเป็น สิบสี่ ค่ะ วางสี่ลงข้างล่างนะคะ แล้วก็นำหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะคะ ไปทดไว้บนเลขสามค่ะ ต่อไปเป็นการบวกหลักร้อยค่ะ สี่ บวก สาม เท่ากับ เจ็ด บวก หนึ่ง ที่เราทดไว้ก็จะกลายเป็น แปด นะคะ ดังนั้น สามร้อยหกสิบห้า บวก สี่ร้อยเจ็ดสิบหก เท่ากับ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ โจทย์ชวนคิดนะคะ หลังจากที่เราเรียนจบไปแล้ว เดี๋ยวครูมาจะให้นักเรียนทดสอบความเข้าใจนะคะ โดยการทำโจทย์ชวนคิดสองข้อค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์ชวนคิด สี่สิบเจ็ด บวก หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ค่ะ เท่ากับอะไรคะ นักเรียนลองคิดกันดูนะคะ เดี๋ยวครูจะจับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยค่ะ สี่สิบเจ็ด บวก หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเองค่ะ
วางอยู่ตรงโต๊ะอย่างนี้ใช่ไหม วางอยู่อย่างนี้ หนูก็ทำงานอยู่อีกที่นึงรีโมทก็อยู่ที่นอน
โจทย์ชวนคิดข้อที่สองนะคะ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดบวก
มันก็เปิดเฉยว่าเปิดขึ้นมาเองมันเป็นเสียงแบบเป็นจอภาพเป็นคนพูดไปเลยอ่ะ
หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเท่ากับอะไรคะ นักเรียนลองคิดกันดูนะคะเดี๋ยวครูไมค์จะจับเวลาค่ะ
ไม่รีโมทวางอยู่ที่โต๊ะ
อืม
โต๊ะหน้าทีวี
น่าตกใจ
โต๊ะดูทีวีเออ
แต่ว่าใครกดจริงๆหรือเปล่า ต้องการให้เรารู้ว่าเขาอยู่
หมดเวลานะคะ เฉลยค่ะ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด บวก หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เท่ากับ แปดร้อยเก้าสิบ นั่นเองค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ สำหรับโจทย์ชวนคิดทั้งสองข้อที่ได้ทำไป สรุปเนื้อหานะคะ การหาผลบวกของจำนวนสองจำนวน โดยการตั้งบวก ต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันนะคะ แล้วจึงนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกันค่ะ โดยเราจะเริ่มบวกจากหลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อยนะคะ ตามลำดับเหมือนที่ครูไม้ได้ยกตัวอย่างไปให้ดูเมื่อกี้นะคะ ถ้าผลบวกในหลักหน่วยเป็นหนึ่งสิบหรือมากกว่าหนึ่งต้องทดหนึ่งสิบไปรวมกับจำนวนในหลักสิบนะคะ หรือถ้าผลบวกในหลักสิบเป็นหนึ่งร้อยหรือมากกว่าหนึ่งร้อยต้องทดหนึ่งร้อยไปรวมกับจำนวนในหลักร้อยนะคะนักเรียนเหมือนที่ครูได้ยกตัวอย่างไปให้ดูเมื่อกี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการบวกจำนวนไม่เกิน หนึ่งพัน ไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งพัน นะคะ นักเรียนสามารถดูคลิปการสอนนี้ประกอบกับการทำใบงานที่ครูไม้ได้แจกไปให้ของสัปดาห์นี้ได้นะคะ ถ้าสงสัยหรือไม่เข้าใจยังไงก็สามารถสอบถามครูไม้มาได้ค่ะ และครูไม้จะอัพคลิปลงใน YouTube ทุกสัปดาห์นะคะ นักเรียนสามารถเข้ามารับชมได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ